สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube ก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้ครับมาพบพ่อครับห้อยก้อยคือเก่าครับมื้อนี้ห้อยก้อยคนสวยครับมื้อนี้สิพาไปถามห้อยก้อยนะครับเนาะว่าควายตัวนี้ส่วนสูงหลายปานใด ท้องพอใดนะครับเป็นควายสายใดนะครับนี่ครับของดีราคาถูกมากอีกแล้วครับมื้อนี้ครับห้อยก้อยมาเปิดแบงค์ครับมื้อนี้ ป๊อดใหญ่ครับใหญ่เนี่ยครับแม่นี่ครับเอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อกับหอยก้อยเก้าค่ะกับวันที่10มีนาคมพศ2568ค่ะ
มื้อนี้มาเปิดจักรายการห้อยก้อยมื้อนี้
วันนี้มี2รายการค่ะ
เอาแนะนำตัวได้ห้อยก้อยเข้ามานี่
ค่ะมื้อนี้หอยก้อยจะมาเปิดแบ่งสองรายการนะคะมีแม่ทองค่ะมื้อนี้แม่นี่สูง143ค่ะ
ควายอยู่ ใส่ห้อยก้อยนี่
อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เส้นไปเมืองสวงสุวรรณภูมินะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ป๊าบเป็นควายสายใดของห้อยก้อยตัวนี้
สายเพชรอุดรลอยค่ะ
สายเพชรอุดรลอยนะครับเนาะป๊าดขึ้นหนาคืออ่างกับเสียงห้อยก้อย
หนาอ้างค่ะหนาเขาก็เปิดกว้างดีค่ะ
เพื่อสถานะบนทองก็พอได้ห้อยก้อยดิ
ทองก็เจ้าพ่อเพชรตะวันค่ะ
ท้องพ่อเจ้าเพชรตะวันได้2 เดือนรับประกันทองน้อยก้อย
รับประกันท้องค่ะตรวจเรียบร้อยค่ะ
ตรวจเรียบร้อยนะครับเนาะตัวนี้รับประกันทองนะครับพี่น้องนี่ครับสูง143บวกลบเป็นน้อยก้อย
แม่นค่ะ
เป็นควายสายเพชรอุดรลอยครับป๊าด ให้ว่าหลังปลาบูข้อปลาเข็งแน่นอนตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
หูฟอดล่ำเนาะเห็นบ่ก้อยเพิ่งเคยรู้ไหมตัวอะไรก้อยนี่
มีลูกมาละ2ตัวค่ะ
มีลูกมาแล้ว2 ตัวนี่จ่ายลูกเป็นได้ให้ก้อย2 ตัวมันครับ
จ่ายลูกที่เด็ดเลยค่ะตัวนี้
จ่ายลูกมีแต่ขายเงินแสนเลยมาให้ก้อยนี่ครับป๊าดครับที่เด็ดเลยครับมึงครับมาอย่างเมืองไทยครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ตัวนี้ห้อยก้อยว่าจ่ายลูกที่เด็ดเลยครับที่แมนอยู่หรอกครับเบิ่งครับ ผมว่ามัน หมูตุนเคลื่อนที่มาห้อยก้อยตัวนี้
ค่ะ
นี่ครับวันนี้ก็เป็นวันที่10 มีนาคม 2568แล้วครับพี่น้องป๊าดนี่ครับ แม่ท้องครับ นี่ครับของงามๆครับป๊าดงามมากครับพี่น้อง ไง หนาอ่างดีเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะเอาเบิ่งองไพ่เบิ่งหน้าตาครับพี่น้อง หน้าเขาตัวขั้นสอนนี่ว่าห้อยก้อยว่าครับ เพิ่นจะปิดจังหน่อยก้อยปล่อยธรรมชาติจังหน่อยอย่าจะคุ้มมันหลายครับเอาจับขึ้นจับเชือกกันหน่อยก้อยเบิ่งหน้าตาครับนี่แม่งครับเบิ่งครับ มีตาแต้มแจ่มจำห้อยก้อยบอกคุณมั้ยนะ
นี่ค่ะตาแต้มค่ะแก้มก็จะจำเลยค่ะ
ตาแต้มแจ่มจำเบิ่งครับที่เด็ดคือ
ตกหนาๆขาวๆง่ายๆค่ะ
บักเผาไงแข้งขาไงเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะป๊าดกีบเล็บม่นดีเนาะห้อยก้อยมึงนะครับ
แม่นค่ะ กีบเล็บม่นดีค่ะ
กีบเล็บม่นไปเหรียญบาทเลยครับพี่น้องมึงบักเผาครับพี่ครับป๊าดมึงบักเผายินยันเลยครับพี่น้องนี่ครับตาแต้มแจ่มจำเขาตัวขั้นซ้อนหลังปลาบูข้อปลาเข็งหูฟอดล่ำตัวนี้ห้อยก้อยครับนี่ครับสายเพชรอุดรเมืองนะพี่น้องนี่หูบันจิโกฟอดล่ำนะครับพี่น้อง นี่ครับ บานี้ห้อยก้อยถ้าจะพี่น้องเพิ่นอยากเขามาชมกล้วยนี่เขามาบ้านได้ห้อยก้อยมานี่
มาบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะถือเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
เอาจูงรถเดี๋ยวเพิ่นมาห้อยก้อยเข้ามานี่ นี่ครับ ของดีราคาถูกครับพี่น้องโอ้ยของงามๆมากแล้วครับ เอาอันนี้ละห้อยก้อยห้องจัดทายเบิ่งยางงามมาละห้อยก้อยมันจัดทายงามเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งนะนี่ป๊อดเอา ตอนหลังยิงมาห้อยก้อย จัดทายงามนะห้อยก้อย เอาขาหลังยิงน้อยห้อยก้อยขาหลังยิงน้อยห้องนี่ครับป๊อดแม่หมูตุนน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อนี้เปิดราคาให้ห้อยก้อยมันครับ
เปิดไว้ราคาเกษตรกรแบ่งปันค่ะแบ่งปันค่ะ 53,000 ค่ะ
53,000 บาทเป็นห้อยก้อยฟังบ่ผิดบ่นี่
แม่นค่ะบ่ผิดค่ะ
ป๊อดรับประกันท้องตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยเนาะห้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
บาทนี้เพื่อจะพี่น้องเพิ่นอยากเข้ามา ชมควายขอฝากเบอร์โทรให้ห้อยก้อยมันเฮา
0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
0963766140ครับนี่ครับควาย แม่ทองกับเจ้าเพชรตะวันได้2 เดือนตรวจท้องเรียบร้อยรับประกันท้องรับประกันตำนี้ว่าห้อยก้อย
รับประกันค่ะ
รับประกันตำนี้พร้อมครับตัวนี้ป๊อดแม่หมูตุนครับ พี่น้องนี่แหละครับมันภาษาอีสานก็จะเอิ้นโอ่งแดงเนาะห้อยก้อยเนาะ โอ่งแดงเคลื่อนที่ครับนี่ครับ มีหยังกับฝากพี่น้องบ่ห้อยก้อยนี่
กลับมาเอาไปเก็บเขาฟาร์มไว้เลี้ยงนะคะเอาไปรุ่น ตัวผู้ตัวเมียค่ะ
เอาไปรุ่นลูกตัวผู้ตัวเมียนะครับแล้วควมหนามาแล้วควมอ่างมาแล้วเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ข้อกับไงครับเบิ่งครับป๊อดยืนกับงามนะครับพี่น้องเบิ่งครับสุดจัดประหลัดบอกเลยครับเบิ่งป๊อด งามนะครับแม่นี่ครับพี่น้องเปิดไว้ที่ 53,000 บาท สนจิตสนใจก็เอาฝากเบอร์โทรอีกนะห้อยก้อยเข้ามานี่
0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
โอ้งามนะครับเบิ่งครับเบิ่งคือผ้ายางเบิ่งหน้าตาเบิ่งครับอันนี้ เฮ้ยเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะป๊อดเบิ่งครับ คุณครับเขาก็เปิดดีครับพี่น้องเป็นข้วยสายเพชรอุดรเนาะครับน้องก้อยเนาะ นี่ครับป๊อดอ่อนซ่อนแต่แข้งขาแล้วพี่น้องแข้งขาใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้หนาเก็บหนาเอาไปเขาคอกน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับ เอาไปเบิ่งเมียที่สองเพิ่นต่อครับมันนี้ห้อยก้อยมาเปิดแบงค์มันนี้ครับ เอาห้อยก้อยมันนี่เป็นเมียที่สองห้อยก้อยมั้ย
ค่ะแม่ที่สองค่ะแม่นี่
เอาบอกสถานะมันนะห้อยก้อยเมียที่สองนี่
แม่นี่สูง150ค่ะเพิ่งแยกลูกมาค่ะ
เพิ่นเคยได้รู้มันเล็กตัวแล้วห้อยก้อยนี่
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวค่ะ
ตอนนี้เพิ่นสถานะเป็นห้อยก้อย
ผสมกับเพชรลำโขงไว้เดือนหนึ่งค่ะ
ผสมกับเจ้าพ่อเพชรลำโขงได้1 เดือนห้อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
สถานะเพิ่นสูง150บวกลบ เคยได้รู้มันแล้วตัวหนึ่ง
จ้า
เป็นกล้วยสายใดห้อยก้อยพ่อจักบ่นี่
สายป่านสุรินทร์ค่ะ
เป็นกล้วยสายปานสุรินทร์นะครับเนาะโอ้สูง150บวกลบ นี่ครับป๊าดมงคลงามครับพี่น้องมันนี่มึงกล้วยสายปานสุรินทร์มีตาแต้มมาบ่ครับพี่น้องมันจะติดนี่จังน้อยหน่อยก้อยแล้วแต่ว่าเป็นกล้วยไทยหน่อยก้อยนี่ นี่ครับกล้วยสายป่าซิเอา บอกที่เด็ดไปหน่อยก่อนครับวันนี้
ตากระแต้มแก้มกระจ้ำค่ะหน้าเขาก็เปิดกว้างค่ะโครงสร้างก็ใหญ่ยาวค่ะ
นี่นะครับเขาอุ้มบาทครับพี่น้องนี่ครับเบิ้งกระดูกโค้งสร้างดีหน่อยก่อนตัวนั้นมันแข็งขาครับพี่น้องครับบักเผาก็ยังยันครับนี่เพิ่นก็ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งน้อยก้อย
แม่นค่ะ
ลูกตัวที่สองนี่ตรวจแอนเดอร์เซลร่างไข่ไปก้อยนี่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่จังผสมนะครับเนาะได้จักมือกับห้อยก้อย
แม่นค่ะ ส่วนไปเดือนหนึ่งค่ะ
ผสมกับเพชรลำโขงใน1 เดือนพี่น้องเอาไปรุ่นตัวทองเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะมาบรรลุนตัวทองค่ะ
นี่ครับพี่น้องสูง150บวกลบครับพี่น้อง สถานะผสมกับเจ้าเพชรลำโขงครับนี่โอ้ครับ เอาจูงวนหน่อยห้อยก้อยเบิ่งความงามมันห้อยก้อยยางงามห้อยก้อย นี่ครับเป็นแบบยางสีงามงามนี่หรอครับพี่น้องครับ ปาดยาวดีเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะ ควบยาวนี่บ่อยากอายผู้ใดบ่ห้อยก้อยนี่ นี่ครับสุดจัดอีกแม่นึงครับแม่ที่สองห้อยก้อยครับวันนี้ ปาดผมความยาวครับพี่น้อง ยืนถ่วมห้อยก้อยเลยครับแม่นี่ นี่ครับปาดครับวันนี้ ถ้าจะพี่น้องผมอยากมาชมกล้วยเนี่ยเขาบ้านได้ก้อยนี่แม่ที่สองนี่
มาบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะสิเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
เพิ่นมีจุดเด่นอย่างแน่ห้อยก้อยตัวนี้
ตัวนี้โครงสร้างใหญ่ยาวอ่างค่ะ
เป็นกล้วยที่โค้งสร้างดีนะครับแล้วก็ยาวเนาะห้อยก้อยตัวนี้ หลังเหยียดตรงนี่ครับเบื้องท้ายครับพี่น้อง ท้ายก็งามนะครับตัวนี้ป๊าดท้ายสมูทดีเนาะห้อยก้อยตัวนี้เนาะ ท้ายว่าบักเงาตัดบ่ห้อยก้อย
ค่ะ
นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่10แล้วครับพี่น้อง โอ้ของสวยๆครับ เอาจุงมันทำกันหอยก้อยเอาตั้งขังทางไหนไม่พลุงเนี่ยหอยก้อยห้อง นี่ครับ เอากับอุ้มบาทดีครับพี่น้องนี่ครับเอานี่แหละจัดทามึงนะครับเอาทางนี่แหละเป็นมึงกันนะ นี่ครับ โอ้มึงครับพี่น้อง นี่ครับ ถอยหลังกันหน่อยหอยก้อยขาหนักหลังบ่ทอกันมาเลย พี่น้องก้มอ่างกับป๊าดมึงครับ สูง150บวกลบครับอยู่นี่ จุดเด่นก็คือตาเตี่ยมแจ่มจำเมื่อนครับนี่ครับแป้งครับเอามานี่คุ้ยแม่นี่เปิดไปราคาได้เท่าไหร่มานี่
เปิดไว้69,000ค่ะ
69,000 บาทเอาไปรุ่นตัวทองน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นใจลูกเป็นในหอยก้อยตัวก้อนนี่
ตัวนี้กระจายลูกที่เดียวคือกันล่ะค่ะตัวนี้
โอ้ตัวนี้ก็ใจลูกที่ด้วยกันนะครับพี่น้องครับ ของที่สวยเอาจุงมันมาหอยก้อยผมมาทานนี่ครับเอาจุงมันมาทางผม นี่ครับ บรรยากาศชิวๆเลยครับพี่น้องวันนี้เป็นวันที่10แล้วครับพี่น้อง ก็หันนี่พายุเขาน้อยก้อยเนาะคลิปไว้ลง2 มือวันนี้ครับ พายุเขาฝนตกครับ นี่ครับเอาถอยหลังยังน้อยก้อยเฮา โชว์ความงามมึง ถอยอีกถอยก้อยถอยอีก ยืนมางามครับถอยอีก เดี๋ยวพอก้อยจัดถามงามให้พี่น้องเบิ่งยามอยู่ เปิดไว้ 69,000 บาทน้อยก้อย
แม่นค่ะ
วันนี้ฝากเบอร์โทรให้ก้อยเฮามานี่
0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
0963766140 กับควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหาควายโครงสร้างดีครับสูงใหญ่ยาวครับราคาถูกๆครับ อยากได้ของดีราคาถูกต้องติดตามช่องได้ก้อย
ช่อง YouTube กอบควายงามละเอียดค่ะ
ช่องทาง YouTube ก็ควายงามร้อยเอ็ดครับพี่น้อง นี่แหละครับของดีราคาถูกครับ เอาฝากช่อง YouTube พ่อแน่ก่อนมานี่
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะช่อง YouTube กอบควายงามละเอียดค่ะควายแม่ลูกปีไปทางอุดรค่ะควายแม่สาวปีไปทางย่างตลาดกาฬสินธุ์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
จัดส่งเรียบร้อยเนาะก้อยเนาะ
จะส่งถึงหน้าคอเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรทีมไทยอีกทีหนึงก้อยห้อง
0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
0963766140กับนี่เป็นเมียที่2ครับสูง150บวกลบเป็นกล้วยสายปานสุรินทร์นะครับพี่น้องเด้อนี่ครับของดีราคาถูกครับเปิดไว้ที่ 69,000 บาทครับพี่น้องนี่นะครับของดีราคาถูกสิถูกหรือสิแพงก็อยู่กับพี่น้องกันน้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่นะครับบ่ได้กินข้าวคำเดียวหรอกพี่น้อง หาของดีราคาถูกมาเปิดแบ่งพี่น้องครับ ยังได้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง ก็ควายงามร้อยเอ็ดในพี่น้องนี่ครับสุดจัดประหลัดบอกเลยครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ